สวัสดีครับผม อ่ะมาดูมิมที่ผมเจอกับพี่มิวนะครับที่กอไผ่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะ วันนั้นปล่อยไว้นะครับผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ถ้ารอดก็หัวน้ำเบ้อเร่อเลยนะครับผมเพราะรังใหญ่มากนะครับ ไปดูกันครับผม พวกตีไปแล้วมั้งมิว
น่าจะยังอยู่
อย่าเข้ามาเดี๋ยวก่อน
ว้าว
ไหนอ่ะ
อ๋อ
ผึ้งหายเอ้ย
ไหนดูดิ
มิมหายไปแล้ว
ไหนดู
ไปไหนแล้ว
เออหายจริง
พวกตัดไปแล้ว
อืม แล้วเงียบมาขนาดนั้นนะเนาะ
โอ้ยรอยตัดไปแล้วลูกนุ่น เห็นป่ะ
อืม
บอกแล้วอย่าไปออกคลิปมากสถานที่อ่ะ ไม่ว่าผึ้งก็มิมหายหมด
มาเกาะแล้วนะเก่า
โอ้ย ไปครับผมลุยที่อื่นไปหนู หมดท่าเลย หลังใหญ่ด้วยนะหลังเนี้ยเนาะ นึกนึกว่าเอาที่ไว้เขาเลยหนู นึกว่าเฉาะไว้ให้เขาเขาขึ้นเลย
แม่มันชัวร์พ่อไงว่ามีกันสั่น
มี
นี่นะ
เออ
เราทำหาไม่เจอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ถ้าน้องๆดูคลิปเก่าผมนะครับจะจำได้ว่าผมผูกมิมไว้นะครับโอ้โหนานมากตั้งแต่เดือนเดือนสี่นะครับ อยู่ครับผมวันนี้ผ่านมาก็เลยพาเจ้ามิวเนี่ยมาดูนะครับไปดูกันอยู่ข้างล่างนะฮะ เมื่อวานไปตีที่พิจิตรนะครับผม ไปกับโยชินะฮะโทรโทรมานะครับ ก็เอารถไปจอดที่ลานจอดรถ แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ออกไปนะครับไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาได้มาสองลังนะครับลังแรก ก็บอก อย่างที่บอกนะฮะโดนไปสี่ สี่แม่นะครับผมแล้วก็ต่อยไม่เข้าตบตาไม่โม่งนะฮะ ส่วนลังที่สองหนักหน่อยลงคลิปมาเช้าเองนะฮะลองไปดูได้นะครับผม แอมแหลมเลยฮะสูงหน่อยนะครับกิ่งอาจจะโหดสักหน่อยหนึ่งนะครับที่ลงมาเช้านะครับ เนี่ยครับผมถ้าจำได้ที่ผมมาตีนะฮะ มันเกาะอยู่ข้างบนนะครับจากต้นขี้เหล็กที่ผมงิบนู่นนะครับรอยเก่ายังมีอยู่เลยนะครับ แล้วผมก็เอาสายรัดของผมเนี่ยมาผูกไว้ ข้างล่างนะครับ ผูกไว้ตอนแรกยังไม่เกาะเท่าไหร่นะฮะผึ้งไอ้ตัวมิ้มงานนะครับแล้วผมก็เขย่ามิ้มที่เกาะตามใบเนี่ยให้มันลงมาเกาะนะครับ จนวันนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าน้ำจะฝ่อหรือเปล่านะครับเพราะว่านานจัดเลย ลืมผ่านมาก็ นึกได้ก็เลยชวนพี่มิวแวะเข้ามาดูนะฮะเออว่าพ่อผูกไว้ตรงนี้รังหนึ่ง เนี่ยครับรอยช่องผมนะฮะ นู่นครับผมมิ้ม ไม่รู้ว่า <laughs> หัวน้ำจะ work หรือเปล่า น้องๆไม่ว่ามิ้มหรือผึ้งฝนใหม่มาบ้างแล้วป่ามันเขียวแล้วมดแดงเริ่มดุเหมือนกันนะครับ การตีผึ้งอย่าประมาทนะครับผมควรใส่หน้ากากหรือว่า ใส่ให้มิดชิดอะนะครับหน้าตาเราเพราะมัน ดิ่งมาเนี่ยมันทิ่มเลยนะฮะ ดุนะครับผม บางทีเนี่ยเป่าฟันไปยังสวนก็มีนะครับมิ้มนะฮะส่วนผึ้งบางทีก็ต่อยชนิดแบบมึนๆน่ะนะครับ ควันฉันก็ไม่กลัวฉันก็ตอดอยู่เรื่อยนะครับนวดไปเรื่อย แบบมวยนะครับนวดจนน่วม <laughs> นะครับมาดูกัน มิวมาหนู ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วนะครับก็เลยเอามาด้วยเดี๋ยวจะไปฝึกงานเชียงใหม่ไม่รู้ว่าโควิดจะให้ไปฝึกกันหรือเปล่าหรือจะปิดนะครับ
อืมใบไม้เนี่ย
แต่ก็ยังไม่อยากให้ไปนะครับผมเพราะว่า โควิดเยอะเหลือเกิน หนูเอากรรไกรมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
อันนี้ขอใบสักนะครับผม อื่นๆอยู่นะฮะเพราะว่ามัน รู้สึกจะมีฝนลงอยู่เมื่อคืนมั้งอ้วนเนาะ
อืม ไม่มีเพื่อน
หนูหน้ากากเข้ามาปะน่ะอย่าประมาทนะ
มดแดงเยอะจังวะ
มดแดงเยอะดุไหม ดุไหมมดแดงอ่ะ
ไม่รู้ดูมั้ย
กัดเต็มขาพอแล้วเนี่ย โอ้ยพ่อเอาไอ้รอยพ่อเอาไอ้ใบนั่นมาโปะไว้มันมันก็เลยนั่นอ้วน ทำหัวน้ำไม่ไม่ไม่ป่องจัด หมายความว่ามันติดกิ่งไงเนาะ นี่ครับผม หัวน้ำใหญ่ วันนี้ต้องขอกันอีกรอบนึงนะครับ เห็นสายรัดผมไหมฮะเดี๋ยวไปดูกล้องแจ่มๆนะครับผม มันมีสายรัดอยู่นะครับแต่สายรัดสะอาดนะฮะ อ้วนมดเต็มขาเลยเนาะ
เออนี่เนี่ย
หนูสายรัดหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วไม่มีมาหรอก
งั้นพ่อเสียบนะขอขออีกรอบนึงนะหัวน้ำ เต็มพอดีนะครับผม
มดแดงเต็มพื้นเลยครับทุกคน โคตรดุเมื่อกี้ขึ้นมากัดผมเต็มเลย กัดเจ็บมาก เดี๋ยวให้ดูหัวน้ำมิมครับยืนถ่ายไม่เป็นสุขเลยนะ ไหลขึ้นเต็มไปหมด
มันติดกิ่งแล้วเนาะ
นะ โอ้ยเพิ่งเขย่านะเพิ่ง
ไม่เขย่าลูก
ออกไปเขย่าข้างนอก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 เดี๋ยวจะโฟกัส
หนูก็ตูมาดิ นี่ครับแล้วก็อันนี้ครับผมสายรัดที่ผมบอก
เก็บบันไทย
นะครับอันนี้ผมรัดไว้จริงๆแต่ลืมนานแล้วนะครับพอดีกิ่งไม้ที่มันผมพาดไว้เนี่ยมันไปทับนะครับหัวน้ำเลยไม่เป็นก้อนใหญ่ไปนะหลังผมจะเสียบไว้ที่เก่านะครับผมจะไม่เอา จะขอหัวน้ำอย่างเดียวโอเคเดี๋ยวขอเขย่ามีออกไป
เขย่าเลย
กันไกลพ่ออยู่ไหน
เก็บมาแล้วกรรไกรอ่ะออกมาเลย
วันนั้นผมเอาเนี่ยครับกิ่งพาดไว้นะครับมันเลยเบี้ยวเห็นไหมครับ ตัวนี้ยังอยู่นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
สายรัด เนี่ยครับผมสายสายรัดยังอยู่เลยนะฮะ
เฮ้ย บินจะต่อยพ่อปะนี่
ไปครับผมอันนี้ขอไปกินนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวที่ผมเสียบไว้นะครับผม ว่ามันเข้าหรือยังนะฮะ เอาเดี๋ยวเอาไปชำแหละนะครับผม ใส่โหลนะครับ จะเต็มโหลอยู่แล้วนะครับผมได้ไหมหนู โอเคใส่ถุง ลองพาดถังก่อนลูกเพราะว่าไม่ได้
เฮ้ย ต่อยหัวนี่
อะไรอ่ะ
มิมเนี่ย
มันหมั่นไส้แล้วมั้ง เข้ามาดูอีกทีหนึ่ง นู่นครับผมอยู่แล้วนะฮะ เสียบไว้นะครับผม ก็มันแก่จนเกินกินเราก็ไม่เอานะครับ ปล่อยมันไว้นะครับผมทีนี้ก็ไม่มาตีแล้วนะครับเพราะว่า มันอาจจะน้ำน้อยนะครับผมก็ปล่อยมันหาเลี้ยงลูกอ่อนนะครับจนถอดหมดบินไปนะครับ ก็ไปหาที่เกาะใหม่ประมาณนั้นนะครับผม ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับผมที่ชมคลิปผมตลอด สวัสดีครับผม สวัสดีอีกรอบครับผม ยังไม่เจอผึ้งหลวงนะครับวันนี้ในเขตกำแพงเพชรบ้านผมนะ ก็เลยให้พี่มิวไป <laughs> ไปหยิบ เอาที่ควันควันติดมาหน่อยเดียวหนูเออนั่นแหละนั่นก็ได้เอามาโอ้ยระวังไฟ เอามานะจะให้ดูมิ้มหลังที่ผมพาดไว้นะครับมีน้องๆถามหลายท่าน ว่าลุงพานพาดแบบนี้มันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันจะทำหัวน้ำต่อไหม อย่าเพิ่งลูกเดี๋ยว นี่ครับผมมิ้มที่ผมพาดไว้นะฮะ วันนั้นผมตัดเอาแต่ เป่าไปที่ลูกหนูก็เป่าจากนี่ไปก็ได้
นี่เผาขนเลย
อย่าไปจี้นะไฟไม่เอา
มันได้มีไฟ
เห็นไหม เดี๋ยวดูหัวน้ำว่ามันมันอยู่ยังไงนะครับ มันอยู่จนถอดหลายเที่ยวเลยนะครับผมพาดไว้ก็อยู่นะครับ อันนี้ผมพาดแทงตั้งไว้นะฮะ นะครับผมหัวน้ำนะครับมันก็ทำแบบนั้นแหละฮะ หรือถ้าเราพาดพาดไว้เนี่ยมันก็จะเป็นหัวน้ำข้างๆแต่ถ้าอยู่เหมาะๆตั้งๆแทงไว้ดีกว่านะครับอันนี้ผมแทงไว้นะฮะมันเลยเสริมหัวน้ำมาของมันเองนะครับผม แล้วก็ลาม เนี่ยหัวน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ ก็อยู่ไปเดี๋ยวขอน้ำอีกคนนึงแต่ผมล้างผมไม่แตะนะก็คือปล่อยมันไว้นะครับ มันก็หาหัวน้ำมาใหม่นะครับผม
ก็จะใช้แหละเอาน้ำหวานของมันนะไปใส่ถุง พ่อมีกิ่งแห้งอันนึงเอาออกให้หน่อย เออนั่นแหละ พอไม่ต้องเล่าเห็นหมดแล้ว เอาเลย พ่อออกมาหน่อยนึง ตัดแล้วทุกคน มีแค่นี้
มีอีก
เหนียวไหม นี่นะครับผมน้ำหวานเยิ้มๆเลยหยดอยู่เลย
ขอไปกินสักหน่อยเด้อครับอืม
นี่ครับเอาลงมาแล้วมีแค่นี้นะ
เอาไปใส่ในโหลเราอืม
น้ำหวานเยิ้มๆเลย
สวยนะครับผมถึงจะน้อยนะครับ
นี่นะครับน้ำหวาน เยิ้มเลยเดี๋ยวเราเอาไปสะสมไว้
รังเราไม่เอานะครับผม